บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ โปรเคลียร์ตู้ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท เมื่อซื้อครบ ห้า ต้นจัดส่งให้ฟรีนะคะ โปรนี้สั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางสำหรับท่านใดที่ซื้อครบ ห้า ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อ หนึ่งถึงสี่ ต้นก็จะมีบวกค่าบริการจัดส่งด้วยนะคะ คิดเป็นแบบเหมาๆนะคะ ลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งแบบเหมาๆห้าสิบ บาททุกบ้านค่ะ และลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าจัดส่งแบบเหมาๆเจ็ดสิบ บาททุกบ้านค่ะ แจ้งในการทำคลิปนะคะ คลิปนี้เราถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ ที่สวนของเรานะคะ แพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางในการสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ
รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะ เป็นไม้ลักษณะนะคะ กัดสีชมพูนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ วันนี้นะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละ ห้าสิบ บาทนะคะ วันนี้คัดไซส์มาได้ ห้า กระถางค่ะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบ เซนนะคะ สิบ สิบเอ็ด เซนนะคะ แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะคะ รับไป สอง กระถางเลยค่ะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไปจัดฟอร์มกอสวยๆลงกระถาง แปด นิ้วนะคะ น้องเลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะ ต้นนี้แข็งแรงและเลี้ยงง่ายมากค่ะ มือใหม่ก็สามารถเลี้ยงได้นะคะ จะจัดฟอร์มกอสวยๆตั้งหน้าบ้านสักหนึ่งกระถางก็สวยและก็เด่นนะคะ ที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ออกโทนสีชมพูนะคะ ต้นนี้คือแตกหน่อเก่งมากค่ะ เลี้ยงแป๊บเดียวลูกค้าก็ได้ฟอร์มกอแล้วนะคะสำหรับเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ แอมแบ่งให้นะในราคานะคะ กระถางละ ห้าสิบ บาทนะคะ วันนี้มีมาสามกระถางค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ จะเป็นศิลานักปราชญ์แผลง ซึ่งเขาจะไม่ด่างนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะ ไซส์โตไซส์ใหญ่มโหฬารเลยนะ ความสูงอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เซนนะคะ รากเดินมาแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับศิลานักปราชญ์นะคะ ทั้งสามรายการนี้นะคะ เราแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ ห้าสิบ บาทนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารับไปพักฟื้นสามวันหลังจากนั้น ให้ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วเลี้ยงได้เลยจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะ ฟอร์มใหญ่โตจริงๆค่ะ น้องสวยแข็งแรงแล้วจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นลูกไม้กาบนะคะ ขอใช้รหัสว่า เอ หนึ่ง นะคะ ลูกไม้กาบรหัส เอ หนึ่ง นะคะ น้องเป็นบอนกาบค่ะ กาบสวยนะคะ ความสูงน้องก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสาม เซนนะคะ กาบสวยแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นลูกไม้นะคะสำหรับนะคะกาบรหัส เอ หนึ่ง นี้นะ เรานำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ ห้าสิบ บาทนะคะ ฟอร์มสวยมากค่ะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละต้นนะ นี่เลยนะคะ ต่อไปเขาก็จะมีนะคะ กระดูกออกน้ำตาลนะคะ สวยมากนะคะ อยากจะให้สะสมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกไม้รหัส เอ หนึ่ง ในราคา ห้าสิบ บาทจ้าต่อกันที่รายการนี้นะคะ ลักษณะทรงใบไทยพื้นใบสีน้ำตาล หูเขียวมีงานเม็ดนะคะ เม็ดสีแดงใหญ่แล้วก็เม็ดสีขาวเล็กนะคะ น้องมีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ ไซส์นี้ใหญ่โตอีกแล้วค่ะนะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนแล้วนะคะ เทียบให้ดูเนาะ เกือบถึงศอกแอมเลยนะคะสำหรับมนต์สวรรค์นะคะ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เราแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละ ห้าสิบ บาทค่ะ ไซส์ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่กลัวว่าซื้อต้นเล็กแล้วเลี้ยงไม่รอดนะคะ แนะนำค่ะ มนต์สวรรค์น้องเลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ก็ได้ค่ะ จะทำฟอร์มก่อก็สวยนะคะ สองกระถาง หนึ่งร้อย บาทนะคะ มนต์สวรรค์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ กระถางละ ห้าสิบ บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ เป็นงานนะคะ ออกโทนสีชมพูมีเม็ดสีชมพูด้วยนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้นะ เราแบ่งให้นะคะสำหรับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ มณีสัตบันเราแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ หกสิบ บาทนะคะ วันนี้นะคะ มีมาให้เลือก สี่ กระถางนะคะ ไม่ต้องเลือกก็ได้ค่ะ เพราะว่านะคะโทนสีน้องสวยเท่ากัน ฟอร์มสวยใบดกเหมือนกันทุกกระถางเลยนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ สวยสวยสวยนะคะ น่าเก็บค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบฟอร์มก่อนรับไปสองต้นเลยนะคะ จัดให้ไปเลยนะในราคานะมณีสัตบันสองกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นโปรอะไรบ้างนะคะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ทางสวนเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ ไม้สวยๆโปรดีๆที่เรานำมาจัดสรรให้เลือกในทุกๆวันค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องเป็นบอนกาบเช่นกันค่ะ มีชื่อว่าเทพดารานะคะ เดี๋ยวแอมจะนำตัวอย่างตอนโตนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะ ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ กาบสวยใบดกนะคะ ทิ้งใบยากนะคะสำหรับเทพดารานะคะ ชุดนี้นะแอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ เทพดาราแบ่งให้ในราคากระถางละ แปดสิบ บาทค่ะ วันนี้นะคะไซส์โตแข็งแรงแล้วนะคะ แอมคัดมาได้สามกระถางจ้า ที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบเช่นกันค่ะ มีชื่อว่าพรมณี หรือบางท่านก็จะเรียกว่าพรหมณีนะคะ กาบสวยลายสวยนะคะ กาบดีนะคะ ไม่มีหลุดนะ นี่เลยนะให้ดูกาบแต่ละต้นนะคะ กาบมาสวยมากนะคะ เริ่มไล่สีมาแล้วนะคะ เขาจะออกด่างเปรอะนะคะ เขาจะมีเส้นนะคะ เส้นสีเขาด้วยนะ สวยมากค่ะ เขาจะวิ่งเส้นแบบนี้นะคะ สวยมากนะ เดี๋ยวจะให้ดูลายใบใกล้ๆเนาะ จะออกลักษณะด่างเปรอะนะคะสำหรับพรหมณีนะคะ ใน อ่า อี พี นี้นะเรานำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ เจ็ดสิบ บาทให้ไปเลยค่ะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ จัดเลยค่ะ วันนี้มีมาแบ่ง สาม กระถางค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เดี๋ยวขอนำออกก่อนต้นเขาสูงจริงๆค่ะ น้องมีชื่อว่านะคะนายมั่นปืนยาวนะคะ เป็นนะคะ เป็นไม้เก่ากัดสีนะคะ กัดสีได้สวยนะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะสำหรับนะคะนายมั่นปืนยาวนะ ชุดนี้นะคะ ความสูงจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนแล้วนะคะ น้องแข็งแรงแล้วค่ะนะคะ ที่สำคัญนะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ โทนสียิ่งเข้มกว่านี้นะคะ ชุดนี้ค่ะเริ่มกัดสีมาแล้วนะ แอมแบ่งให้นะคะในราคานะ กระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะรับไปจัดฟอร์มก่อนนะคะนายมั่นปืนยาวถ้าลูกค้ารับ สอง กระถางนะคะ แอมแบ่งให้เลยนะ ในราคานะคะเป็นกระถางคู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะนะคะสำหรับท่านใดที่รับ หนึ่ง ต้นก็นะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่ถ้ารับกระถางคู่ขอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจ้า รายการนี้นะคะมีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ ลักษณะทรงใบไทยพื้นใบสีน้ำตาลนะคะ เป็นงานโชว์เม็ดนะ เม็ดสีชมพูสวยมากค่ะ แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบฟอร์มกอนะคะ จัดไปสักสองต้นค่ะ เราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสาม เซนแล้วนะคะสำหรับสีเทพารักษ์นะคะ น้องเป็นไม้สวยที่น่าเล่นค่ะต่อกันที่บอนกาบสองรายการนี้นะคะ ตับพระเกจิค่ะเนาะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นกาบนะคะกาบใบหนานะคะ ใบหนานะต้นนี้จะใบหนามากค่ะ หลวงพ่อเพชรนะคะ แอมนำมาแบ่งปันนะคะสองกระถางนะคะ ฟอร์มก็จะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะคะ เราแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ แปดสิบ บาทนะคะสำหรับหลวงพ่อเพชรนะมากันที่กับต้นนี้ค่ะ มีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะ วันนี้ก็นำมาแบ่งปันสองกระถางนะสำหรับหลวงปู่แหวนนะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะ กระถางละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ หลวงปู่แหวนนะคะ กระถาง เจ็ดสิบ นะคะ หลวงพ่อเพชรนะคะ กระถางละ แปดสิบ บาทค่ะ มากันต่อที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะ น้องเป็นไม้ด่างนะคะ ด่างออกโทนสีชมพูเข้มๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ คลิปนี้ อี พี นี้มีมาแบ่งในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ น้องก็จะมีความด่างของแต่ละต้นประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แคปรูปได้นะ แคปรูปมานะคะ ว่าต้องการต้นไหนนะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่โทรสั่งเนาะไม่ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวแอมเลือกไม้ให้นะคะ เพราะว่านะคะเขามีความด่างแบบนี้นะคะ ไม่หลุดด่างนะนี่เลยนะคะเขาก็จะมีเสน่ห์ออกไปแต่ละใบของเขาไม่เหมือนกันแต่ละต้นเนาะอ่ะนี่เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชุดนี้นะคุ้มมากค่ะสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ รายการนี้สวยน่าเก็บจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าสุริยะทรงกรดนะคะ น้องเป็นไม้นะคะ ทรงใบกลมนะคะ งานเม็ดค่ะนะคะ ที่สำคัญนะคะ โทนสีเขาจะออกด่างเปรอะนะคะ ให้สังเกตใบใหม่นะ ใบใหม่น้องมานะคะ ลายด่างสวยมากค่ะ สุริยะทรงกรดนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ แนะนำเลยนะสำหรับท่านใดที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะ ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ง่ายมากๆค่ะ มากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับสุริยะทรงกรดนะคะ วันนี้นะคะนำมาแบ่งปันสี่กระถางนะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสาม เซนนะคะ เราแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ น้องเป็นไม้ด่างเปรอะนะคะ ออกโทนนะคะ สีอ่า ส้มๆนะคะ น้ำตาลอมส้มเนาะสวยมากค่ะ ให้ดูใบใหม่คือสวยมากนะคะโตไปเขาก็จะออกลายแบบนี้เลยค่ะที่รายการนี้นะคะ น้องมีชื่อว่านางรากสดทีวีนะคะ ป้ายแดงป้ายลึกแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันสามกระถางค่ะ รุ่นนี้น้องโตแข็งแรงมากค่ะ โทนสีก็สวยนะคะ เราแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละ ให้เท่าไหร่ดีนะคะ โปรนี้สำหรับโปรนี้นะ นางรากสดทีวีให้ในราคา เก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้มีมาสามกระถางเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ จัดอยู่ในตับวันนะคะ มีชื่อว่าวันเสาร์นะคะ โทนสีเข้มนะคะนะคะน่าเก็บมากค่ะ ที่สำคัญนะน้องเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันเสาร์นะคะ แอมมีมาแบ่งปันนะคะสามกระถางนะคะ เราแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ท่านใดที่เกิดวันเสาร์นะคะ ต้นนี้นะน่าเก็บค่ะ โทนสีสวยนะคะ สีเข้มๆเลี้ยงนอกตู้ก็ได้จ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ จะออกด่างเทศนะคะ โทนสีเขาก็จะออกขาวเหลืองและก็ชมพูนะคะ เดี๋ยวจะหยิบยกให้ดูเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่ซีเรียสนะ เดี๋ยวแอมเลือกให้นะสำหรับศิลาหุ้มทองหน้าเทพด่างสวยชุดนี้นะคะ แอมแบ่งให้ในราคานะคะ กระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แบ่งให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ซื้อครบห้าต้นจัดส่งให้ฟรีนะคะ ก็เป็นส่วนลดไปในตัวด้วยนะคะ ต้นหนึ่งที่หนึ่งนะคะศิลาหุ้มทองต้นที่หนึ่งนะ อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นที่สองนะคะ ก็ก็จะออกด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่กระถางที่สามบ้างค่ะ กระถางที่สามนะคะ แอมชอบเนาะเหมือนแบบหัวใจนะคะ สวยมากค่ะ เขาจะออกด่างชมพูด่างเหลืองนะ ต้นที่สามนะคะ ที่สี่นะคะศิลาหุ้มทองต้นที่สี่เนาะก็จะออกนะคะ ต้นนี้จะออกด่างเหลืองนะคะ สวยมากค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะน่าเก็บทุกต้นเลยนะคะ ถ้าไม่ซีเรียสเดี๋ยวแอมเลือกให้ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แอดไลน์ได้เนาะก็แคปรูปสั่งกันเข้ามานะคะ ชอบต้นไหนนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามหาเศรษฐีนะคะ น้องเป็นไม้ป้ายที่สวยและทำยากนะคะ แต่ละต้นนะคะลวดลายนะคะสวยมากนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นำมาแบ่งสามกระถางนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเลือกนะคะ ก็แคปรูปแล้วส่งมาทางแอดไลน์นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวแอมเลือกให้นะคะ เพราะความสวยของน้องแต่ละกระถางนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ มานะคะที่ราคากันบ้างค่ะสำหรับมหาเศรษฐีนะคะทั้งสามกระถางนี้นะคะวันนี้เรานำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะย้ำนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะวันนี้มีมาแบ่งสามกระถางค่ะสวยมากนะคะนี่เลยนะสวยก็ให้ดูลายใบใกล้ๆจ้ามาต่อกันที่ไม้รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะออกโทนนะคะน้ำตาลหรือออกโทนเลือดหมูนะให้ดูลวดลายเขาสิโอ้โหป้ายสวยมากค่ะวันนี้นำมาแบ่งปันนะคะสองกระถางค่ะนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คือต้นที่เหลืออยู่แอมตั้งแม่พันธุ์คือไว้ครึ่งตู้เลยนะคะต้นนี้คือแบบว่าเป็นไม้ป้ายที่ทำยากและแอมก็ชื่นชอบด้วยนะคะเป็นไม้ป้ายที่สวยมากค่ะน่าเก็บนะสำหรับเทเวศนฤมิตนะคะเรานำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีมาสองกระถางนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่อยากเสียค่าจัดส่งนะซื้อครบห้าต้นจัดส่งให้ฟรีนะคะทั้งโอนและปลายทางเลยค่ะ อ่ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องมีชื่อว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะคะกัดสีน้องเป็นไม้นะคะออกด่างเหลืองนะซึ่งผ่าแผลงมาจากบางใหญ่นะคะโตไปสวยมากค่ะวันนี้คัดสวยๆมาได้สามกระถางนะแอมแบ่งปันให้ในราคานะคะสำหรับทศกัณฐ์หน้าทองนะแบ่งให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อย เก้าสิบบาทค่ะรับไปเลยค่ะราคานี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะมีมาสามกระถางนะคะไซส์โตแข็งแรงพร้อมย้ายบ้านได้แล้วค่ะฝากไม้สวยๆนะคะแผลงหน้าสวยนะคะที่แผลงมาจากบางใหญ่นั่นเองเนาะมีชื่อเรียกว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะคะแบ่งให้ในราคานะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้า มากันต่อที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะเศรษฐีพันล้านหน้าแดงเขาก็จะออกแดงสิคะแดงทุกต้นค่ะเดี๋ยวแอมจะยกให้ดูนะวันนี้นำมาแบ่งปันนะคะสี่กระถางนะคะเลือกป้ายนะคะเลือกด่างแดงๆแบบนี้มาให้เลยนะคะเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเขาจะออกด่างเข้มๆนะคะมากันที่ราคากันบ้างค่ะสำหรับเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะเรานำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละสองร้อยบาทค่ะเดี๋ยวแอมจะนำตัวอย่างตอนโตนะคะของเศรษฐีพันล้านหน้าแดงขึ้นมาให้ชมนะคะต้นนี้บอกเลยนะสวยมากค่ะเก็บได้เก็บนะคะเดี๋ยวแอมเลือกให้นะเพราะว่าความสวยของเขานะคะสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะคลิปนี้ อี พี นี้เรานำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะกระถางละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะย้ำนะหนุมานประสานกายแบ่งให้ในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะวันนี้นำมาแบ่งปันนะคะสามกระถางค่ะป้ายสวยเท่ากันทุกกระถางนะคะถ้าไม่ซีเรียสนะแอมขออนุญาตนะคะเลือกให้นะความสูงจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เซนนะคะน้องโตสวยแข็งแรงเรียงรอดค่ะรุ่นนี้
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ โปรเคลียร์ตู้ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อครบ ห้า ต้นเราจะส่งให้ฟรี ราคานี้สามารถสั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางเมื่อซื้อครบ ห้า กระถางนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อ หนึ่งถึงสี่ กระถาง จะมีบวกค่าบริการจัดส่งแบบเหมาๆนะคะ ลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งแบบเหมาๆ ห้าสิบ บาททุกบ้านค่ะ ลูกค้าเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งแบบเหมาๆ เจ็ดสิบ บาททุกบ้านค่ะ ในรอบจัดส่งคลิปนี้นะคะ เราจะจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะ นั่นคือวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน ขนส่งทางไปรษณีย์ไทย ลักษณะการจัดส่งนะคะ เราจะแพ็คส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และสำหรับช่องทางการติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่งแปดเจ็ดห้าบ้านนะบอนสีค่ะสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนพ่อขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะ
กดติดตามทางสวนเราไว้ด้วยนะคะ ขอความเมตตานะคะอย่าลืมกด กระดิ่งกดติดตามเราไว้นะคะคลิปนะคะ
สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เมื่อเราตัดต่อเสร็จนะคะโพสต์เมื่อไหร่คลิปนั้นก็จะเด้งไปหน้าจอลูกค้านะคะ
ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสี
ลูกค้าก็จะได้รับชมนะคะการแบ่งปันบอนสีจากทางสวน
เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวนบ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ
เราได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนเราค่ะ บ้านนะบอนสีสวัสดีจ้า